จ้ามวยไทยครับมวยรอบอีซูซุครั้งที่ 26 น้ำหนัก 154 ปอนด์มุมแดงคือยอดขุนพลมรัตนบัณฑิต น้ำเงินโชคดีสธนาเพชรน้ำหนักเท่ากันครับ คุณยนต์ไทยเกษมเกียรติสกุลนะครับตัวแทนบริษัทตรีเพชรอินทรีย์จำกัดครับเป็นผู้มอบมาลัยเป็นกำลังใจนักมวยคู่นี้นะครับ ไม้ตัดพญาแรดคมจริงอึดจริงของจริงต้องพญาแรดตัดเหล็กครั้งใดเรียกหาพญาแรดครับปวดเมื่อยข้างขาน้ำมันยามาวินบุญส่งโอสถนะครับ และเบนด้า500ครับถ่ายพยาธิเม็ดเดียวครั้งเดียวเบนด้า500กล่องสีเหลืองคาราบาวแดงครับจัดโปรโมชั่นสะสมฝาแรกของรางวัลพบฝาคาราบาวแดงที่มีคำว่าคาราบาวแดงมีวิตามิน B12 สาวน้ำมาแลกของรางวัลมากมายทั้งเครื่องดื่มคาราบาวแดงเสื้อยืดแจ็คเก็ต และพิเศษสุดกีตาร์พร้อมลายเซ็นของแอดคาราบาวครับสนใจดูรายละเอียดและแลกสินค้าได้ที่ร้านตัวร่วมรายการ นะหรือว่าทีมงานสาวบาวแดงครับคิดจะดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังตั้งตีดื่มคาราบาวแดงที่มีวิตามิน B12 ประวัติก็มวยเชิญครับ
เป็นมวยรอบอีซูซุนะครับ ฝ่ายแดงก็คือยอดขุนพลมรัตนบัณฑิตอานนท์เอียนการนานะครับ จากดอนตูมนครปฐม111 ครั้งชนะ 80 แพ้ 29 เสมอ 2 21 ปี 176 เซนติเมตร พันตำรวจเอกมนชัยศรีประเสริฐครับขึ้นไปถอดมงคลน้ำเงินโชคดีสธนาเพชรหรือว่าสยิ่งเจริญการช่างครับชื่อจริงว่าเกชาเอ็นมีจากกระสังบุรีรัมย์ครับ56 ครั้งชนะ 41 แพ้ 15 21 ปี 180 เซนติเมตรป๋ารอฮาเล่ส่งเข้าประกวดอาจารย์องอาจคุณสมิงขาวรออยู่เชิญครับ
ครับก็นี่คือสุดยอดของมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่ 26 นะครับใครชนะนี่คุณสมิงขาว
ว่า
เงินสดๆ1 ล้าน
แน่นอน
วันนั้นต้องเตรียมบอดี้การ์ดเตรียมรปภมาด้วยนะวันชิง
รถอีกคันหนึ่ง
แล้วก็ปิกอัพอีก1คันขับไปเลยถ้าไปใครมั่นใจก็ไปซ้อมขับรถไว้ก่อนไปเรียนขับรถให้ดีต้องมีใบขับขี่นะไม่งั้นไม่ได้
โอ้ แน่นอน แน่นอน
สุดยอดพูดถึงมวยค่าตัวเงินพระร้อยน้ำหนัก102 ปอนด์แต่ว่าค่าตัว 120,000 บาทนี่ผมทึ่งนะคุณสมิงขาว
ใช่ใช่ อ้าว ใครๆก็อยากดูนี่
หายากเหลือเกินหายาก
เมื่อกี้โชว์มาเมื่อกี้เนี่ยใครๆก็อยากดู
ใช่ใช่ก็ต้องไปดูกันที่ราชดำเนินช่วงนี้กำลังมาแรงอ้าวมาเมื่อกี้นี้น็อกกันไปแล้วด้วยหมัดนะครับโอ้โห รัฟฟี่ ยิงซ้ายโป้งเดียวครับ
วันนี้ก็ที่ถอดมงคลฝ่ายแดงอ่ะหมวดเชงนะหมวดเชงอ่ะ
แล้ว
คุณพ่อของพันตำรวจเอกมนชัยไง
อ๋อมนชัยศรีประเสริฐ
ศรีประเสริฐนี่หมวดเชงหมวดเชงนะน้ำเงินก็ที่ถอดมงคลก็คือคุณแขก
ครับ
คุ้งวารีนะคุ้งวารีจากอุตรดิตถ์คุณแขก
ในช่วงนั้นบางทีบางครั้งเราคุยกันไม่ทันชื่อไม่ทันอะไรมาพูดย้อนหลัง นี่คือสุดยอดครับมวยรอบอีซูซุครับอีซูซุเขาบอกประเภทกระบะบึกบักทนทานนี่ก็ต้องใส่กันมวยใหญ่อย่างนี้แหละ ชนะ1 ล้านบาทอีซูซุดีแม็กสปาร์ค 4x4 1 คันรองชนะเลิศ 500,000 บาท อันดับที่3 300,000 อันดับที่4 200,000 บาทน็อกในแต่ละครั้งนี่เงินสด 30,000 บาทเหมือนกันนะอ้าวนอกเหนือจากเมล็ดแตงโม
แล้วก็น้อง ไม่ได้โมนี่ยกหนึ่ง 50,000 นะ
ยกนี้ถ้าน้องโป้งไปได้ 50,000 แล้วมา
50,000 ยกสอง
รับ
30,000 ยกสาม 20,000คุณผจญอุลปทร
ยก 20,000 นี่ยกนี้ถ้าน้องโป้งไปนี่เบ็ดเสร็จได้รับไปก่อนเลย 80,000
คุณองอาจปกติเนี่ยนะฝ่ายแดงเนี่ยยอดขุนพลเนี่ยนะ
ครับ
ต่อยกับใครก็แล้วแต่จะสูงกว่าเขาแต่วันนี้มาเตี้ยกว่าฝ่ายน้ำเงินเลยอ่ะ
โอ้โห ไม่เป็นไร ดูด้วยว่าน้ำหนักลำโค่นใกล้เคียงกันกำลังเรียนอยู่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะ
ฝ่ายแดงนี่อยู่ดอนตูมสุพรรณนี่นครปฐมนี่เอง
ของอาจารย์เล็กเขา
อายุแค่21เอง น้ำเงินนี่บุรีรัมย์นะ
บุรีรัมย์จบชั้นม.3 แล้วมุ่งหน้าค้าแข้งอย่างเดียว
สูง 180นะอายุ21
โอ้โหผมว่าโกอินเตอร์สบายๆรออีกสัก 2-3 ปีนะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เดินหาลำแข้งตุนไว้ก่อน หมดยกที่ 1ครับ
ข้าวสิงห์สยามครับคิดถึงเครื่องสีข้าวขนาดเล็กคิดถึงสิงห์สยามบริษัทมินเชนแมชเชนรี่จำกัดครับ 026211033 หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศและ ลูกบาศก์รถยนต์ตองหนึ่งครับที่หนึ่งของลูกบาศก์รถยนต์โช้คอัพพารากอนโช้คอัพมาตรฐานคุณภาพระดับผู้นำของประกอบโอตพาร์ทโดยคุณประดัตคุณปัณวัฒน์ธนกิจเจริญวงศ์ติดตามชมยกต่อไปครับ
ยกสองมาดู ฝ่ายแดงยอดขุนพล น้ำเงินโชคดีสอยิ่งเจริญการช่าง แล้วก็โชว์ตัวเมื่อสักครู่นี้ รายการของ วันวิชัยเพชรวิเศษ เสียโบ๊ทนี่มาการันตีเลย กิ่งซางเล็กนี่ตัวกันน้อยเดียว แต่ว่าค่าตัว120,000โอ้โห นี่ต่อยแค่คู่ประกอบนะ แต่ว่าคู่ชกเนี่ย ทางชัยโยพิกเดียคาเดมี่เนี่ยอยู่กับเพชรดีของเสนาด้วยคุณอาจ
ครับ
โชว์ตัวเนี่ยตัวก็น้อยเดียวนะค่าตัว120,000
ก็นั่นนะผมถึงบอกผมทึ่งคุณณัฐเดชคุณโบ๊ทยืนยันเองแหละมาอย่างนี้ต้องอย่างว่าก็ดีนะยินดีนะผมว่าจ่ายไปเถอะจ่ายไปเถอะนักมวยที่ชกสนุกเนี่ยมันเจ็บ
ใช่ ใช่โอ้ย
ต่อยแล้วเจ็บนะครับถูกใจคนดูฉะนั้นค่าตัวก็ต้องเรียกว่าสมราคา
ก็สรุปแล้วเนี่ยกิ่งซางเล็กจากวันสงชัยนะแล้วก็เนี่ยของเสียโบ๊ทไง
ก็สองค่ายใหญ่โคจรมาเจอกันบนเวทีนี่ก็ไม่ธรรมดานะคู่นี้
ชัยโย ชัยโยของเสียโบ๊ทเขาชัยโยเพชรอินเดีย
ใช่
คนละศึกคนละสายว่างั้นเถอะ
ครับ
แต่เวลานี้คือจัดได้แล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร
แต่ดำเนินนี่แฟนเยอะตลอดกำไรตลอดว่างั้นเนี่ยช่วงนี้
พวกกัน ทุกคนเป็นเพื่อนกันอาจจะความเห็นแตกต่างกันเป็นเรื่องธรรมดาอ้าวโดนเตะขาทำท่าไม่ดีดิยางจะแตกหรือเปล่า
อ้าว เอ๊ะ ทำไม
คุณมิงขาว
จะทนไหวเด้อ
ฮะดูนะขาซ้ายนะ
กระเพกแล้วนี่กระเพกแล้วนี่
ยืนไม่เต็มเท้าแล้วนะไม่กล้าทิ้งน้ำหนักมาเท้าซ้ายแล้วทางโชคดี
ยกนี้นะอีก 30,000 นะอีก 30,000 จากเมล็ดแตงโม
อ้าว
M16
ได้ยางแตกเนี่ยเดี๋ยวไปรับเลย
แล้วก็อีซูซูอีกนะ
โอ้โหอีก 30,000 ปังเอาอีกทีหนึ่งอ้าวเห็นแล้ว นี่ นักศึกษามรัตนบัณฑิตชกไปเรียนไปที่นั่นเขาให้ทุนนักกีฬาด้วยโอ้ยโอ้ยมา ใครเป็นลูกศิษย์อาจารย์แม่นี่จะรู้ดีครับ
เวลานี้เสียวไส้เหลือเกิน
ครับ
เสียวไส้มากเลยน้ำเงินนะดิ
คนที่มีขาวนี่จะไปต่อปริญญาเอกที่มรัตนบัณฑิตได้สบายเลยนะ
เนี่ย ได้ เอา
โอ้ตีไม่ตี
เอ
เห็นไหมเห็นไหมล่ะเห็นไหมเล่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ตัวใหญ่กว่าแต่ว่าโหลดลงมาให้มันเท่ากันหน่อย ต้องมีขยับหลอกบ้าง
เขย่า
โดนนี่ขยับพอหยุดขยับแล้วโดน
โอ้ โอ้โอ้
เอา อย่าเดี้ยงอย่าเดี้ยงเอามีไม้ผสม
โอ้ ท่าทางจะรอดไม่รอดจะรอดไม่รอด
เดี๋ยวขอรอยกสามยกสามขอตีบ้าง หมดยกที่สอง
มอเตอร์เครื่องปั๊มน้ำพัดลมเวสผู้นำสินค้าการเกษตรต้องเวสเท่านั้นนะครับติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศที่ 02 1155 000 ยางบองตราเสือกับทาทุกเมื่อเพื่อบรรเทาใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออาการปวดบวมเจ็บอันเนื่องมาจากแมลงกัดต่อยและยาน้ำมันกวางลุงครับหยดเดียวสดชื่นบรรเทาอาการคัดจมูกวิงเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางลุงใช้สูดดมทาบางตามคอและหน้าอกหยดเดียวสดชื่นติดตามชมยกต่อไปครับ
มาลุ้นต่อยก3นะครับ สถานการณ์จะรอดหรือไม่รอดนะครับน้ำเงิน เพราะว่าโดนทั้งขาโชคดีนะครับน้ำเงินโชคดีฝ่ายแดงยอดขุนพล โดนขาก็ทำท่าจะ คอกแคกคอกแคกด้วยมาดู และมีหมัดด้วยนะครับยอดขุนพลบอกว่าชื่อชั้นผ่านมวยโอ้ยไม่ต้องห่วงเลยต่อยกันดังมาเยอะโอ้ยโอ้ เห็นเลยนะครับ โอ้หมัดเดียวไม่เหลียวแล้วนะครับ
ผม ว่า
โอ้
นับถึง10ไปเลยอ่ะ
โอ
กรรมการ
้
นับให้ถึง10หรือไม่ต้องนับแล้วก็ได้นะเพราะว่า
ไม่ต้องเลย มา
มันสภาพก็แย่อยู่แล้ว
เดี๋ยว ขอดูภาพอีกครั้งนะครับเพราะว่าภาพแรกนี่ทำท่าจะไปแล้วนะ
วันนี้เกิดเฮี้ยนอะไรขึ้นมาแม่หน้าตาหล่อเลยทีเดียวยอดขุนพล
หมัด ใช่
หมอก็มาดูครับแตกครับจมูก
หมัด
นี่ครับชกมวยไทยถ้า
นี่คุณลุงอาจ
เจ็บก็บอกว่าเจ็บเดี๋ยวดูนะ
ดู นี่แค่หมัดแรกนะหมัดแรกนี่
เดี๋ยวดู
นี่หมัดแรกยัง
ปัง
ปักนี่แหละครับยังนะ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 
โอ้โหแค่นี้ก็น้ำกระจายแล้ว
ยังนี่หมัดที่ยังนะ
นี่ผม ว่าเนี่ยไปตั้งแต่ถ้ามีเชือกก็ตกเวทีไปแล้วนะโดนศอกเข้าไปทีโอ้โห
เนี่ย ลูกโอ้โห
แฟนๆร้องเสียวอย่างนี้ไม่ต้องนับแล้วแต่ว่าก็ตามกติกานะครับนับไปแต่ว่าอยู่ที่ วิจารณญาณของกรรมการบนเวทีถ้ารู้ว่าไม่นั่นก็ไม่ต้องให้ถึง10นะครับ
รับพิเศษจากอีซูซูอีก 30,000 เมล็ดแตงโมอีก
แล้วก็นี่ยก 3นะ
20,000
เฮียประจนมอบให้อีก
โอ้
20,000 บาทอ้าวโอ้โห
รวมแล้ว 50,000
โอ้โหกรรมการทันวุฒิลังรองอนุสรณ์นะครับนี่
นี่ 30,000แล้วไง
30,000 จากอีซูซุ
นี่
คุณน็อกเมื่อไหร่คุณได้ทันที
ทันที
นะครับระหว่างทางเนี่ยไปถึงชิงชนะเลิศก็รับไป1 ล้านบาทนี่คุณนิพนธ์เนียมท้วม
คุณนิพนธ์
ตัวแทนเมล็ดแตงโม M16 อีก 20,000 บาทโอ้โห
โอ้โห
นี่รวยเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามารับรางวัลพิเศษอย่างอื่นอีก
มาเถอะครับมาชกที่นี่แล้วก็รางวัลเพียบ
ครับ ต้องฟิตซ้อมให้ดีพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาใหม่